โอ้ อ่า สวัสดีนะครับผมโอ้โหวันนี้ มีโอกาสได้ไลฟ์ครับเพลินว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเพลินวันนี้ กลับบ้านจากฟ้าสว่างๆเมื่อตะกี้นี้เองฮะ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับผมเพลินว่าวันนี้ได้ออกจากออฟฟิศมาฟ้าสว่างภายในไม่ถึงยี่สิบนาทีครับขึ้นทางด่วนมาออกมาทางยมราช ตอนนี้ สภาพการจราจรฝนตกหนักมากครับฟ้ามืดมากก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูฮะว่าใครกำลังเดินทางออกจาก ที่ทำงานและกำลังมุ่งหน้าถ้าจะมาทางเส้นพระรามสองก็เลยให้ดูสภาพการจราจรสดๆครับผม อ่านี่นะฮะ ดูฝนตกหนักมากครับถนนที่จะตรงไปอยู่บนทางด่วนสาธุประดิษฐ์ตรงไปทางบางนาและเลี้ยวขวาเนี่ยคือจะไปทางดาวคะนองครับผมสวัสดีที่เข้ามานะครับผมตอนนี้ก็คือจะ รายงานสภาพการจราจรเผื่อใครกำลังกลับบ้านเพราะว่าผมออกมาจากออฟฟิศเมื่อช่วงประมาณห้าโมงสักยี่สิบตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเนี่ย สภาพการจราจร บรรยากาศผิดกันเลยครับ ฟ้ามืดตึ๊บภายในยี่สิบนาทีพอเลี้ยวมาทางยมราชบนทางด่วนนะฮะ นี่สภาพการจราจรแล้วก็ไฟก็เริ่มมีปัญหาบนทางด่วนวันนี้แบบแป๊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 บฝนตกหนักจริงครับผมถ้าใครจะมุ่งหน้าจะมาขึ้นสะพานแขวนนะครับผมจะไปทางพระรามสองก็ตอนนี้บอกได้เลยครับฝนตกหนักมากนะฮะ แล้วก็ รถก็ ยังไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าจะมาก็ยังมาได้นะ ก็คือมาจากเส้นอโศกนะครับผมไม่ใช่อโศกขึ้นจากทางด่วนอสมทนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทาง ยมราช เลี้ยวขวาแจ้งวัฒนะไม่ต้องพูดถึงนะครับติดหนักนะฮะหรือหรือถ้าเมื่อนี้ช่วงฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นคนที่มาจากพระรามสองมาขึ้นทางด่วนลงสะพานแขวนและเลี้ยวจะไปทางแจ้งวัฒนะฝั่งตรงข้ามก็ติดหนักนะครับผมส่วนตอนนี้ก็ใครที่มาจากยมราชที่จะไปมุ่งหน้าไปดาวคะนองก็ตอนนี้ สภาพการจราจรล่าสุดนะฮะยังพอไปได้นะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาไลฟ์ สภาพการจราจรพวกนี้ฝนตกหนักจริงครับหนักกว่าทุกวัน สุดๆเลยอ่ะเพราะว่าดูจากฟ้าเนี่ยฮะนี่หกโมง นึกว่าสองทุ่มแม่เจ้า เนี่ยฮะก็เลย ถือโอกาส มาไลฟ์ รายงานสภาพการจราจรแล้วกันนะครับผมเผื่อใครอยากจะรู้เส้นทางว่าตอนนี้จะขึ้นทางด่วนดีไหมข้างล่างนี้ไม่ต้องบอกฮะติดแน่นอนบนทางด่วนตอนนี้ก็ยังมาได้เรื่อยๆครับถ้าใครมาจาก ที่จะมุ่งหน้ามาทางยมราชนะครับยังไหลนะฮะที่จะมาขึ้นสะพานแขวนนะครับผมบอกได้เลยว่ายังมาได้นะครับรถยังไม่แน่นแต่ว่าก็จะชะลอชะลอหน่อยแต่ว่าฝนตกหนักมากครับเริ่มตั้งแต่มันจะตกตั้งแต่ยมราชแล้วมืดเติบครับ ก็คือ มาได้แต่ เริ่มที่จะชะลอตัว ไม่แน่นมากแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามที่ลงมาจากพระรามพระรามสองลงสะพานแขวนแล้วมุ่งหน้าที่จะไปออกทางแจ้งวัฒนะบอกได้เลยนะครับรถติดมากนะครับต้อง ใจเย็นๆแล้วกันเนาะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาไลฟ์ครับผมสวัสดีคนที่เข้ามานะครับผมครับก็วันนี้ก็ใช้ไม้ฮะก็พยายามขับไปด้วยมองทางไปด้วยก็เลยสภาพมารายงานให้ดูครับเนี่ยฮะให้ดูสดๆตอนนี้กำลัง ขึ้นสะพานแขวนนะครับผมตอนนี้ไม่ใช่สองทุ่มนะฮะ <laughs> แม่เจ้า ตอนนี้นี่หกโมงหกนาที โอ้โห นี่ดีที่ว่ายังเป็น iPhone นะฮะมันก็เลยยังปรับแสงให้ดูค่าสว่างแต่พูดตรงๆนะครับมืดเติบอ่ารถชะลอตัวแล้วมันก็เป็นปกติบนสะพานแขวนนะครับแต่ว่า ฝนตกหนักจริง แล้ววันนี้รู้สึกว่าไฟตรงบนทางด่วน เอ่อที่จะมุ่งหน้าไปทางสาธุประดิษฐ์แยกซ้ายสาธุประดิษฐ์ขวาดาวคะนองรู้สึกว่านี่มีไฟมีปัญหาแป๊บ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  ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ขับรถโดยความระมัดระวังเปิดไฟหน้าแล้วกันนะฮะ เฮ้ย ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะครับตอนนี้รถติดมากไม่รู้ใครอยู่ตรงไหนติดไหมฮะ ใช่ไม่ใช่สองทุ่มถูกต้องครับผมสวัสดีคุณตั้มสวัสดีคุณวรวิทย์นะครับผม แล้วก็สวัสดีคุณนนทพลนะครับถ้าอ่านผิดต้องขอโทษนะฮะ แล้วก็คุณธนปกรณ์ แหมขอบคุณนะครับและอีกหกท่านที่เข้ามานะฮะเข้ามาคุยกันสภาพการจราจรได้นะ ก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์สภาพการจราจรแล้วกันนะเพราะว่า มันมันมืดจริงแล้วก็วันนี้ตกหนักจริงครับโดย โดยที่มันมีในเรื่องของกรมอุตุนะฮะเขาคาดการณ์ว่า ช่วงนี้ฝนมันจะตกไปเรื่อยๆ เต็มพื้นที่ในช่วง เอ่อตั้งแต่วันที่ สี่ที่ห้าที่ผ่านมาจนถึงประมาณวันที่สิบนะครับก็คือจะตกอยู่ประมาณเนี้ยทุกวัน ประมาณพื้นที่ประมาณในกรุงเทพเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ มันจะตกในช่วงเวลาเลิกงานไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะต้องตกเลิกงานเที่ยงมันก็ไม่ตก แม่งจะเอออย่าตกเช้าก็ตกเย็นได้ไหม <laughs> เออแม่งจะชอบตกเนี่ยห้าโมง มาฟ้ามืดทุกที แต่วันนี้ตกหนักจริงครับวันนี้ต้องยอมรับว่าวันนี้เส้นทางที่จะขึ้นจาก สะพานแขวน มาเรื่อยๆจากยมราชเนี่ยวันนี้มืดตึ๊บครับแต่ช่วงตรงพระรามเก้าตอนที่ผมออกมายังไม่เท่าไหร่นะฟ้ายังสว่างอยู่แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะออกมาตอนห้าโมงครึ่ง โคตรแม่เจ้าวันนี้แม่งติดมากครับ แล้วก็ฟ้ามืดมาก แล้วก็ไม่เข้าใจแม่งก็ชอบตกตอนเย็นๆนะฮะ จะชอบตกหลังเลิกงาน เออทำไมมันไม่ไปตกตอนเที่ยงอะอะไรอย่างเงี้ย แบบกินข้าวเสร็จแล้วบ่ายมึงจะตกก็ตกนะครับไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับท่าน ท่านท่านฝน ให้เรียกว่าอะไรดี อ่า ก็เนี่ยฮะใครที่มุ่งหน้าจะขึ้นทางด่วนนะครับก็ยังขึ้นมาได้นะฮะมาได้นะครับผมถ้าใครจะกลับบ้านเส้นพระรามสองแล้วขึ้นทางด่วนก็สะพานแขวนก็ยังไปเรื่อยๆนี่ล่าสุดนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงช่วงด้านตรงกลางของสะพานแขวนแล้วครับผมรถก็ยังไหลนะฮะไม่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 ติดมากครับ คือถ้าใครจะลงไปกิโลเก้ามุ่งหน้าสู่ดาวคะนองก็จากการ ล่าสุดสภาพจราจรตอนนี้ก็ยังไปได้นะฮะ คุณสุดทนสว่างศรีสวัสดีนะครับผม ขอบคุณครับผมขับรถกลับบ้านดีคุณสโตดู อยู่สุขสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับอันนี้คือมารายงานสภาพการจราจรให้ดูแล้วกันเนาะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสเพิ่นว่า มีอยู่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับที่ไม่ได้ไลฟ์ หรือไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสมาทำสดหรือทำอะไรเลยเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาประสบในเรื่องของเป็นไข้ครับและโดนเป็นไข้เลือดออก ก็ก็เลยไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยครับเพราะนอนหลับสี่วันสี่คืนแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีครับโดยที่ไม่ได้เป็นแบบร้ายแรงเป็นไข้เลือดออกครับใครที่เคยเป็นต้องบอกเลยนะว่าแม่งทรมานมากไข้เลือดออกไม่มียารักษานะครับมันไม่ใช่ไข้หวัดนะฮะบอกได้เลยนะครับไข้เลือดออกนี่ยังไม่มียารักษานะครับผมก็เพิ่งรู้เพราะว่าเพิ่งประสบด้วยตนเองเนี่ยแหละฮะไม่มีวัคซีนไอเราก็นึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วไข้เลือดออกเนี่ยยังเป็นอะไรที่เป็นโรคที่ยังอันตรายอยู่ก็คือเวลาพักผ่อนเนี่ยหรือยาที่มารับประทานเนี่ยไม่มียาให้กินนะฮะมีอย่างเดียวก็คือพาราเซตามอลคนที่เป็นไข้เลือดออกห้ามกินแอนเอ่อแอสไพรินให้กินได้แต่พาราเซตามอลนะครับอันนี้คือประสบการณ์ที่ที่ที่ผ่านมาก็คือช่วง สองสาม วันแรกสี่วันแรกนี่บอกได้เลยว่าสลบครับก็เลยช่วงที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเลยไม่ได้ทำไลฟ์ก็เลยเป็นของคุณสุภโชคเป็นส่วนใหญ่ใน ganghuakuad ที่ผมได้ทำเนาะก็เลยวันนี้มีโอกาสพอเริ่มสุขภาพดีขึ้นเริ่มที่จะพอมีแรงวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์คุยกับทุกคนในเรื่องของสภาพการจราจรแล้วกันนะครับเพราะวันนี้แม่งหกโมงแต่แม่งเหมือนกับสองทุ่มอะฮะ แล้วแม่งก็ตกแต่ตอนเย็นไม่เข้าใจครับผมแต่ว่าก็ยังมาได้นะฮะถ้าใครจะกลับบ้านบนทางด่วนสวัสดีคุณไพไพไพนะครับ คุณสุภาพรสวัสดีนะครับผมนี่แม่ค้าคนสวยนะฮะ เดี๋ยวจะมีโอกาสไปอุดหนุนนะครับผม <laughs> ก็ ขอบคุณที่ยังเข้ามาชมกันนะครับก็ใครวันนี้ก็กำลังกลับบ้านก็ขับรถกันดีๆนะครับก็อย่างที่เมื่อนี้รายงานนะฮะก็คือผมขึ้นจากทางด่วนมาเส้นยมราชฝนตกจากยมราชนะครับแต่สภาพการจราจรบนทางด่วนก็ยังมาได้ส่วนฝั่งตรงข้ามไม่ต้องพูดถึงนะครับที่ลงมาจาก พระรามสองมุ่งหน้าจะไปแจ้งวัฒนะบอกได้เลยครับว่าติดมากถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับแต่ผมว่าข้างล่างก็ติดพอกันแล้วครับวันนี้ติดหมดแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้ตอนนี้น้ำจะมีน้ำท่วมหรือเปล่าเพราะฝนตกหนักจริงครับเส้นพระรามสองเนี่ยตอนนี้กำลังลงสะพานแขวนละก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศละ อีกทีนะฮะนี่กำลังลงสะพานแขวนซ้ายมือนี่ไปออกถนนสุขสวัสดิ์กิโลเก้านะครับผมก็ยังไหลนะฮะถ้าใครคิดจะขึ้นทางด่วนเพื่อที่จะมาพระรามสองก็มาได้นะครับ หรือจะมาลงกิโลเก้าก็มาได้นะครับรถไม่ติดนะฮะ ยังมาได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือสภาพการจราจรล่าสุดในช่วงหกโมงสิบห้านาที วันนี้ก็เลย มาไลฟ์จราจรแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ย เริ่มที่จะพอมีแรงทำคลิปจากการหายป่วยเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปแล้วฮะก็เดี๋ยว จะได้ คิดถึงคิดถึงอยากจะทำมาหลายวันแล้วแต่เพิ่มว่าร่างกายก็ยังมีมีมีไข้บ้างสลับบ้างเพราะเป็นไข้เลือดออกนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจ หรือมีสภาพการจราจรติดขัดยังไงก็จะรายงานไปนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือขึ้นทางด่วนลงพระรามสองมาได้เรื่อยๆนะครับรถ ยังไหลไม่มี ติดหรืออะไรขนาดหนักไม่ไม่ก็มาได้นะครับกลับบ้านได้ในช่วงของเวลานี้นะฮะในช่วงขึ้นทางด่วนมาลง ดาวคะนองพระรามสองนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีที่เข้ามาด้วยนะครับคุณศักดาคุณ ภารพัฒน์ ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับผม